ข่าวด่วนนะครับของการ รัฐบาลนะครับ ครม.นะครับแจกเงิน คนละ สามพัน นะครับ คนละครึ่งคนละ สามพัน ต่อเราชนะแล้วก็มสามสาม ดูข่าวกันเลยครับครม.ไฟเขียวคนละครึ่ง ฝัดสามคนละ สามพัน บาท สามสิบล้านคนวงเงิน เก้าหมื่นล้านบาท พร้อมต่อโครงการเราชนะและมสามเรารักกัน นะครับ คนละครึ่งคนละ สามพัน จำนวน สามสิบล้านบาท งบประมาณ เก้าล้านสามพันล้านบาทระยะเวลาเดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม สองห้าหกสี่ พร้อมอนุมัติโครงการเราชนะ เป้าหมาย สามสิบสองจุดเก้า ล้านคนเพิ่มอีกสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาท ระยะเวลาสองสัปดาห์นะครับ สิ้นสุดเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมทั้งโครงการมสามสามเรารักกันจำนวนกลุ่มเป้าหมาย สัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ข่าวดีนะครับวันนี้ครม.อนุมัติเรียบร้อย จ่ายคนละ สามพัน สำหรับคนละครึ่ง คนละ หนึ่งพัน ต่อสัปดาห์สำหรับเราชนะนะครับ ข่าวดีนะครับวันนี้ข่าวดีด้วย